เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน เช้าวันใหม่วันนี้อากาศดีๆนะ ออกรับบิณฑบาตเช่นเดิมเช่นปกติ ตอนนี้ก็กลับมาถึงวัดแล้วนะ น้องๆไก่น้องๆเหมียวรออยู่นะเดี๋ยวก็ จะได้ให้ชมบรรยากาศในวัดต่อไปครับ บรรยากาศดีๆหมอกลงเต็ม ก็ไก่ไม่รอหลวงปู่เลยลูก ก็ไก่ไม่รอหลวงปู่แล้วมากินข้าวกินอาหารใน ทุ่งนา <laughs> กินอาหารจากธรรมชาติในทุ่งนานะ เต็มเลยเต็มเลย ตอนนี้ข้าวเขาเกี่ยวหมดแล้วเนาะก็มี เมล็ดข้าวร่วงหล่นอยู่ และข้าวแตกยอดมาใหม่ก็ได้กินกันอันนี้แหละ ก็ไก่ก็ไก่กินอาหารในวัดในทุ่งนา <laughs> หน้าวัดเนี่ย เข้ามาในบ้านแล้วเจอน้องแมวใครอยู่ตรงนี้ แมวใครอยู่ตรงนี้ใครนะ เพชรดำน้อยเหรอ เพชรดำน้อยกินอาหารตรงนี้ เพชรดำน้อยตื่นอยู่นี่ นี่บุญสม <laughs> บุญสมคึกคักวิ่งไปมาแล้ว สมคึกคักช่วงนี้ อากาศเย็นๆอากาศหนาวๆ แต่แมวเหมียวรู้สึกว่าขนจะร่วงๆเป็นไรเนาะ เป็นโรคผิวหนังเหรอ ขนร่วงๆบุญสมก็เริ่มขาวๆแล้ว บุญชัย บุญชัยสีสีลูกสี่ ทองอ่อน นวรัตน์จินตลา นวรัตน์จินตลาอยู่นี่เนาะ ตัวนี้คาเอก กินอาหารเม็ดหลวงปู่ใส่ไว้ให้ก่อนออกบิณฑบาตเนาะ แพนด้าเทาขาวใหญ่ทรัพย์ทวี ทองเล็กนอนด้วยกันในนี้ <laughs> เล็กนอนด้วยกันในนี้เนาะเดี๋ยวไปดู น้องปุยฝ้ายสิ ปุยฝ้ายอยู่ตรงโน้น ปุยฝ้าย อ้ายปุยฝ้ายหาวนอนอยู่นอนไม่อิ่มหรอกเหรอ นอนไม่อิ่มเหรอ <laughs> นอนไม่อิ่ม เสียงมณีไม่เสียงน้ำเพชรกวนเหรอ น้ำเพชรอยู่ตรงนี้ น้ำเพชรอยู่ข้างห้องข้างกัน ห้องข้างกันแต่มาเข้าหากันไม่ได้มีกั้นตะข่ายไว้เนาะคนละห้อง อยู่คนละห้องมองเห็นกันได้อยู่ โอ้ น้ำเพชร ยังไม่ได้ เช็ดเนื้อเช็ดตัวทำความสะอาดให้เลยจับเขาไม่ให้ยอมให้จับใกล้ๆ เดี๋ยววันนี้จะทำ สะอาดเนื้อตัวให้เนาะ รวมทั้งน้องปุ๋ยฝ้ายด้วย ปุ๋ยฝ้ายเหมือนกันเนี่ยจะพามาเดินเล่นนะเดี๋ยวรอให้ พื้นหญ้าแห้งก่อนเนาะตอนนี้หญ้าเปียกอยู่ อยู่นี่กันลูกเนอะ อันนี้ใครชอบปากกา ชอบปากกาอยู่ตรงนี้เนาะ ชอบปากกามาตรงนี้ ดูน้องเต่าทองสิ เต่าทองแอบซุ่มอยู่ไหนหลบอยู่ไหน <laughs> เต่าทอง เต่าทองน้องมีบุญ อยู่ตรงนี้ใครมองไม่เห็นก็ใครมองไม่รู้คิดว่าเป็นใบไม้แห้ง จริงๆแล้วไม่ใช่นะนี่คือตัวเขา ตัวเขาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ใบไม้แห้งปากบังบงปิดไว้ ใครมีอะไรมาด้วย แพนด้าเทาขาวใหญ่ ด้าเทาขาวใหญ่อ้อนหลวงปู่เหรอ อ้อนหลวงปู่เหรอ อ้อนหลวงปู่ นี่ใครอ่ะสีสีลูกสีไม่สีสีแว่นดำ สีแว่นดำอยู่ตรงนี้เหรอลูก อยู่ตรงนี้โดนพี่กวนเหรอ โอ้ยอ้อนละอ้อนแล้ว โดนพี่แกล้งเนาะไม่อยากหนูไม่อยากอยู่ใกล้พี่พี่เขากวนหนูแล้ว ขึ้นมาอยู่บนนี้ดีกว่าใช่ไหมลูก ขึ้นมาอยู่บนนี้ดีกว่า ก็มีเหมียวชอบอิสระนะ เหมียวชอบอิสระเขาอยู่คนละที่ละที่ไป อันนี้น้อง น้องดำเล็กหางกวัก เล็กหางกวักก็มาทำอะไรลูก กินหญ้า กินหญ้า มากินหญ้า เดินดูแมวเหมียว แมวเหมียว แมวเหมียว เดินตามหลวงปู่มา เท้าเล็ก เท้าเล็กอยู่นี่ เท้าเล็ก นี่ใครนอนนี่ <laughs> นี่ใครลูก หนึ่งอนง หนึ่งอนงกับเท้าเล็กอยู่นี่ เดี๋ยวปู่ไปดูน้องเล็กในบ้านก่อน น้องเล็กมาใหม่ สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ ก่อนจะไปจะสมาชิกใหม่ก็ นี่ก็สมาชิกใหม่เหมือนกัน ใหม่ก่อนหน้านั้น ชื่ออะไรลูก ดวงฤดี ดวงฤดีเริ่มคุ้นเคยกันแล้วเนาะ คุ้นเคยแล้ว เล่นได้แล้วเนาะ เล่นได้แล้ว ยังไม่ได้รับวัคซีนน้องเล็กอยู่ นี่ จริงๆ ถ้าไปก็ได้แล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไป เดี๋ยวดูน้องมาใหม่อีก นี่ต้องดูน้องเก่าก่อน เก่าคือ น้องเก่าคือใคร <laughs> แม่สามสีนวลกับลูกชวนฝัน แม่สามสีนวลลูกชวนฝัน เดี๋ยวออกมาเดินเล่นนะลูกนะ ให้ลูกมาเดินเล่นได้ แต่แม่ต้องอยู่ในนั้นก่อนเนาะ กลางคืนให้อยู่ด้วยกัน เพราะเดี๋ยวเขาจะเหงาเนาะ แม่จะเหงา เดี๋ยวเด็กกลางวันเดี๋ยวเด็กออกมาเดินเล่นได้ เดี๋ยวปู่ปล่อยมาแล้วเนาะ ด้านนี้ก็สองเหมียว สองเหมียวนี้ออกมาได้แล้วลูก ออกมาได้แล้ว มา ออกมาเลย น้องหนึ่งเดียวกับน้องมีสุข หนึ่งเดียวกับมีสุขเนาะ โตแล้ว โอ้ย โตแล้ว โตแล้วเนาะ นี่ผู้หญิง หนึ่งเดียวมีผู้หญิง มีสุขผู้ชาย ถึงเวลาก็ไปทำหมันด้วยนะ วัคซีนได้ครบแล้ว วัคซีนได้ครบแล้ว เดี๋ยวดูน้องใหม่ก่อน น้องใหม่เมื่อวานนี้มาห้าเหมียว แต่เขาทีแรกคิดว่ามาด้วยกัน อยู่ด้วยกันได้ อยู่ไม่ได้ครับ ก็เลยกวนกัน กัดกัน ขู่กัน แต่ตอนนี้อยู่ในกลุ่มนี้ได้ เฉพาะแม่หนึ่งกับลูกสี่เท่านั้น แม่หนึ่งลูกสี่อยู่นี้นะลูกนะ เดี๋ยวหลวงปู่ขอดูเวลา แล้วก็ <laughs> ดูน้องเหมียวด้วยนะ จะพาไปทำวัคซีนกันนะลูกเด้อ เหมียวมาใหม่นะ จำเป็นต้องอยู่ในนี้ก่อนนะลูกนะ อยู่กับแม่นอนในนี้นะลูกเนาะ อุ่นๆ นอนในบ้านอุ่นๆ ลูกนะ ส่วนอีกหนึ่งเหมียว อยู่ด้วยกันไม่ได้ ต้องเลยให้อยู่ในห้องอีกห้องหนึ่ง ห้องข้างกันนี่แหละ ห้องข้างกันเนี่ยเนาะ อยู่ตรงนี้ <laughs> นี่มาก่อนเขา มาก่อนสองเหมียวนั้นเนาะ มาก่อนแม่สาม แม่ลูกสี่นั่นเนาะ ทีแรกคิดว่าเขามาด้วยกัน สีมันดำๆ เหมือนกัน แต่เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ ขู่กัน ก็เลยต้องแยกมา แยกอยู่บ้านนี้นะ แยกอยู่บ้านนี้ หนึ่งเหมียว นี่มาก่อนหนึ่งเหมียว ตอนที่หลวงปู่ไปรับมาตอนบ่ายเนาะ อันนี้มาตอนเย็น ตอนเย็นอยู่ห้องนี้ ตอนเย็นอยู่ห้องนี้ ห้าเหมียว แม่หนึ่งลูกสี่อยู่นี่ครับ หนึ่งลูกสี่อยู่นี่ น้องเล็กๆ อยู่ตรงนี้กัน น้องเล็กๆ วิ่งกันตรงนี้กัน ตรงนี้กัน เราไม่งอแงลูกเนาะ อยู่นี่ก่อนลูกนะ หลวงปู่ หนูต้องทำวัคซีนและทำหมันก่อนนะลูก หลวงปู่เข้าใจว่าหนูต้องคงจะท้องแน่ๆ เลย ถ้าท้องก็ต้องดูแลกันไปนะลูกเนาะ ละเด็กๆ เด็กออกมาวิ่งเล่นกันแล้ว มาวิ่งเล่นกันแล้ว พี่ๆ ก็กินข้าว ส้มขาวใหญ่ ส้มขาวเล็ก ดำหางกวัก ดำเล็กหางกวัก สี่สีลูกสี่ น้องหนึ่ง ไปไหน น้องมีสุข มีสุข อันนี้น้องชวนฝันเล็ก อันนี้หนึ่งเดียวอยู่นี่ หนึ่งเดียวเล่นกับชวนฝันใหญ่ ชวนฝันเล็ก ชวนฝันใหญ่อยู่ในนี้ เล่นกันตรงนี้กัน เอามาเล่นข้างนอกกันแล้ว เด็กๆ พวกนี้เข้ากันได้แล้วเนาะ กลุ่มนี้เล่นกันได้แล้ว ส่วนเหมียวมาใหม่ เหมียวใหม่ต้องกักไว้ในกรงก่อน กักไว้ในกรงนั้นก่อนเนาะ ลุกดิกลุกดิกอยู่ในกรงเนี่ย รอเวลากันเด้อ ปู่จะพาน้องไปทำวัคซีน แม่ๆ ก็ แม่ๆ เราไปทำหมันลูกนะ อยู่นี่ก่อนลูกเด้อ เดี๋ยวไปดูอีกสองเหมียวก่อน สองเหมียวตรงนู้น สองเหมียวอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ด้านนี้ค่ะแม่ ขาวเทาและดำสนิท นี่ก็เริ่มจะผสมพันธุ์แล้วเนี่ย มีคุ้ยเขี่ยกัดกล่องแล้วคุกคักคุกคักทั้งคืนเลยนะ เขาเป็นเริ่มจะติดสัด จะติดสัดเขาจะมีเนี่ย อารมณ์หงุดหงิดกัดนู่นกัดนี่ น้องหนึ่ง น้องชวนฝันไม่ได้หลวงปู่แล้ว คราวนี้หลวงปู่ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวหลวงปู่จัดอาหารให้เขากินแล้วก็ดูแลน้องๆ เหมียว เป็นการดูแลน้องเหมียวก็เป็นการให้ทานเนาะ ทาน การให้ทาน ทานบารมี ทานะบารมี เมตตาบารมี กับบารมี 10 ทัศ ก็ลองเข้าไปค้นดูถึงเรื่อง <laughs> อานิสงส์แห่งการให้ทาน การให้ทาน ทานะบารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีมุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ครับ ก็มีบทสวด มีท่องที่บทที่ให้ทุกคนได้ท่องได้ปฏิบัติอยู่เนาะ การให้ทานนั้นก็เป็นการให้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี <laughs> เด็กๆ วิ่งเล่นกันสนุกเลยนะ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียว จงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ สำหรับน้องเหมียวเหมียวเล็กๆ ที่มาใหม่เนาะ ต้องทำวัคซีนก่อน ส่วนแม่ๆ ก็ต้องทำหมัน ตอนนี้ก็ต้องมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมา ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องการทำวัคซีน จะต้องให้เด็กๆ ทำหมัน ถ้าทำวัคซีนก่อนเนาะ เด็กๆ เล็กๆ ที่มาใหม่ ถึงจะทำวัคซีนแล้วถึงจะปล่อยมาเล่นกันได้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเหมือนครั้งที่ผ่านมา ไม่ได้รับวัคซีนก็ผลสุดท้ายก็ต้องจากไป เราไม่รู้ว่าเขามาแล้วเขามีโรคอะไรมาหรือไม่นะ ส่วนเด็กๆ ของเราที่อยู่ที่นี้ทำไปแล้ว ยังไม่ครบ ยังไม่ครบอีกหนึ่งเหมียวก่อน เดี๋ยวก็อย่างนั้นก็ต้องจะทำวัคซีนเหมียวเล็กก่อนเนาะ ทำวัคซีนเหมียวเล็กก่อนแล้วค่อยทำหมันแม่ๆ เขา เพราะแม่เขาขังไว้ในนั้นนานๆ ก็สงสารเขาเนาะ ถ้าปล่อยออกมาก็กลัวว่าจะไปผสมพันธุ์กัน กวนกันกัดกัน ต้องปรับตามนี้แหละ เพราะว่า <laughs> เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปเนาะ จะทำทุกเหมียวก็คงจะไม่พร้อมเรื่องการทำ เรื่องปัจจัย เรื่องการดูแล การเดินทาง การอะไรหลายๆ อย่างอยู่เนาะ ดังนั้นก็ต้องปรับมาไปดูแลเหมียวเล็กที่มาใหม่ ทำวัคซีน แล้วก็แม่ๆ ที่ทำไปแล้วก็ทำหมันครับ ก็ตามนี้ก่อนเนาะ ถ้าอย่างไรเดี๋ยวก็ค่อยเปลี่ยนตามระดับ ตามวาระ ตามเหตุการณ์ ตามปัจจัยที่พร้อม ก็ขออนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง